กลับมาเมืองไทยกันทั้งคู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณม้า อรนภาหรือว่าคู่กรณีดาราน้องใหม่ที่โดนตบหน้าที่เกาหลีใต้ค่ะนั่นก็คือคุณเอ็ม-นันทวัฒน์นั่นเองค่ะคือวันนี้เหมือนกับว่ามาชี้แจงเหมือนกันนะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ก็ยังโกรธอยู่คนเรามันเกิดแผลในใจถึงแม้ว่าจะอภัยไปครึ่งหนึ่งไม่อยากจะติดใจอะไรแต่ว่าในใจมันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าพ่อแม่เขาเองยังไม่เคยตบตีเขาแบบนี้ส่วนทนายตั้มเองอะค่ะก็บอกว่าถูกตบจริงแจ้งความก็จริงแต่ณตอนนี้หน้าที่ของเขาอะหมดลงแล้วเขาไม่อยากจะเป็นเครื่องมือของใครแล้วคือต่อไปนี้ทั้งคู่เนี่ยเขาจะไปดีกันก็ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วอย่างช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะนี่เขาคนนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็ส่องหาสืบหากันอุ้ยคนไหนคนไหนกลับมาเมืองไทยก็ได้แถลงข่าวแล้วนะคะก็คือคุณเอ็ม-นันทวัฒน์ผ่องบุรุษค่ะนักแสดงหนุ่มนะคะเป็นดาวรุ่งละค่ะมาแถลงข่าวกรณีที่ถูกรุ่นพี่นะคะอย่างคุณม้า อรนภาตบหน้ากลางห้างในประเทศเกาหลีใต้เนื่องจากว่าไม่ไปกินปูด้วยกันเจ้าตูก็เปิดเผยว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคือก็ไปช้อปปิ้งกันในห้างเนาะแล้วก็เหมือนว่าจะไปที่โซลทาวเวอร์ค่ะ
ไม่เคยมีใคร
แล้วพี่ม้าบอกว่าเขาวางแผนเอาไว้แล้วอะว่าเขาจะไปกินปูซึ่งผมว่าผมก็ยังอิ่มอยู่นะก็เลยปฏิเสธไม่ไปหลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยโดนตบเนี่ยค่ะหน้าหันไปเลยนะคะก็ยืนยันโดนตบจริงๆแหละแต่ณตอนนั้นน่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ก็อาจจะพูดกันไปต่างๆนานานะมันก็มีการแตกขยายอะไรกันไปมากมายเขาบอกว่ามันเป็นเพียงตัวเขาเองคนเดียวที่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ถึงเกาหลีแล้วเหรอ ผมวอนนะครับ
ยอมรับ
ผมไม่ได้เขียนเอง
ตอนแรกคือโมโหมากเลยอ่ะ
ใน IG ผมอันนั้นคือพวกพี่
พ่อกับแม่ยังไม่เคยมาทำกับเราแบบนี้แล้วคุณเป็นใครอะเนาะ
ที่เป็นสื่อมวลชนเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาถึงผมเลยแล้วผมก็
ก่อน ที่จะมีการขอโทษกัน
อย่างอันนึงผมแบบ
ทั้งสองฝ่ายตัวของ
รู้สึกแย่มากเลยดาราต๊อกต่อย
คุณม้าเองก็ยอมขอโทษรุ่นน้อง
ผมพูดไปในรายการแล้วว่าดารากับนักแสดงมันต่าง
รุ่นน้องเองก็ยอมขอโทษอะไรแบบเนี้ย
ผมนักแสดงก็คือผมเล่นได้ทุกบทแต่ดาราคือเขาดังอยู่แล้วเขาดังอยู่แล้ว
ก็เหมือนจะจบนะแล้วก็ยอมไปกินปูกับเขา หลายคนก็บอกอุ้ยดูสิโดนตบขนาดนี้ยัง
อันนั้นมันเป็นสิ่งสมมุติที่ว่า
ตั้งแต่ตอนที่
จะไปกินปูกับเขาอีกเหรอ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่
ก็บอกว่าไม่ไปได้ไงกับพี่ม้าเขาร้องไห้อะก็เห็นใจเขานะตอนนั้นคือใจอ่อนอะสงสารอะแต่หลังจากนั้นก็คือออกห่างเลย
พี่เนี่ย ได้ทำนั่นก็คือ พี่ได้ พยายามเขียน
คือย้ายห้องพักอะ
แล้วก็คิดว่าจะโพสต์
ไม่อยู่ชั้นเดียวกันละไปอยู่กันคนละปีกของอาคารกันไปเลยแต่ก็ไม่ถึงขั้นย้ายโรงแรมตามที่เป็นข่าวนะ
แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วก็มี คนที่
ส่วนที่ไม่อยากจะเจอหน้ากับพี่ม้าหรือว่าไม่กล้าจะไปเผชิญกันณตอนนี้
ให้ ความคิดเห็น อยู่ข้างๆพี่ ตลอดเวลาก็บอกว่าอย่าพึ่ง
ยอมรับกลัวใจตัวเองจะใจอ่อนถ้าเจอหน้าพี่เขาอาจจะใจอ่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วตัวเองก็เป็นน้องใหม่ในวงการด้วยแบบนี้แต่ยืนยันว่าเรื่องตบหน้ามันเป็นเรื่องจริงแน่นอน
แต่วันนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะอ่านสิ่งที่พี่อยากจะโพสต์ ให้กับ ทุกๆคนเนี่ยนะคะได้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ก็จะเล่าเรื่อง
และก็ยืนยันว่าพี่ม้า
ทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้น
ไม่มีการแสดงอาการใดๆที่เกี่ยวข้องหรือว่าส่อแววเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว
นะคะ คือก่อนอื่นเนี่ย พี่คงต้องขอโทษจริงๆ
ฟังหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่
แต่ในเรื่องของกฎหมายผม ผมอยากให้มันเป็นตัวอย่างอะครับว่าไม่ใช่ว่าใครจะถูกตบก็ได้อะ
แต่ว่าวันนี้ตัดสินใจจะฟ้อง
ตามรายการเลยครับผมยังก่อนออกมาผมก็ยังคุยกับที่บ้านครับว่า
ฟ้องไหมครับลูก
ฟ้องครับยังเป็นฟ้องอยู่ผมไม่รู้นะอนาคตของผมวันนี้จากวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปแต่ถามว่าผมไม่ได้กลัวอะไรแล้วครับไม่ได้กลัวแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันจบให้ไวที่สุดเหมือนกันครับผมก็ถ้าเกิดสมมติไฟตรงนี้มันดับลงเพราะผมเอาเรื่องของผมที่ผมโดนอย่างเงี้ยมาผมก็พร้อมให้มันดับครับผมก็จะไปหาไฟดวงต่อไปเพราะผมก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วจริงๆบางทีคุยกับเพื่อนคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนก็แคปออกไป
เขาก็รู้สึกเหมือนกันนะกังวลเหมือนกันมันอาจจะไม่ได้มีหนทางหรืออนาคตใน
ว่า ผมบอกว่าแม่ม้าเป็นคนดีนะแต่เพื่อนแคปออกไปอย่างนั้น
วงการบันเทิงอีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เขาพร้อมเขาอยากจะแสดง
ถูกตบหรือถูกแตะครับ
ด้านที่มันเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงไง
ก็ผมเป็นคนเดียวที่ผมรู้นะตอนนั้นว่า
แล้วเขาบอกว่าไม่มีใครสมควรที่จะโดนตบอ่ะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอ่ะ
มันคืออะไร ใช่ก็ ไม่ใช่มุมกล้องครับมันก็
ทีเนี้ยตัวของคุณเอ็มบอกว่าเอาละเคลียร์กันแล้วแต่ในใจ
น่า
มันก็ไม่สามารถที่จะเหมือนเดิมได้เนาะมันก็ยังรู้สึกแย่กันอยู่นะคะก็เลยตัดสินใจแจ้งความซึ่งสุดท้ายแล้วคดีที่เกาหลีมันจบนะเพราะว่าณตอนนั้นก็อย่างที่บอกถ้าเจอหน้ากันแล้วมันใจอ่อน
ก็ วันนั้นผมจะไป โซทาวเวอร์ครับแล้วก็ ระหว่างที่ไปโซทาวเวอร์แล้วก็จะมี
เซ็นเอกสารยอมความให้เขาไปแล้วแต่ว่าคดีในไทยอันนี้อาจจะต้องไปปรึกษาทางด้านของทนายความกันก่อนนะ
ใช่ บางทีคุยกับเพื่อนคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนก็แคปออกไป ว่า ผมบอกว่าแม่ม้าเป็นคนดีนะ
แต่ยืนยันไม่มีการยอมความนะในประเทศไทยเนี่ย
แต่เพื่อนแคปออกไปอย่างนั้น
ทางด้านของทนายที่มาเปิดเผยเรื่องนี้คนแรกก็คือทนาย
ถูกตบหรือถูกแตะครับ ก็ผมเป็น
น้องบอกว่าไม่มีการตบเนี่ย
ตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะคุณผู้ชมคะก็ยืนยันว่าคดีเนี่ยเขาดำเนินการจริงๆนะในเกาหลีมีเลขคดีมีใบแจ้งความแต่มันก็ดำเนินคดีอะไรกันไม่ทันส่วนกรณีที่ม้า
นะ น้องก็เลยให้คลิปมาแล้วก็เปิดเผยนะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าตบหรือไม่ตบนะนอกจากคนที่มีอคติจริงๆ นะจะมองว่ามันคือแตะจริงๆก็ได้ นะครับ ผมว่าหน้าที่ของผมในส่วนนี้ก็คงจะหมดแล้ว
อรนภาอ้างว่าแค่แตะหน้า
นะครับส่วนน้องจะดำเนินการอะไรต่อหรือเปล่าก็คงจะไปให้น้องจัดการเอง
ดูคลิปกันคนทั้งประเทศคงจะเห็นว่าตบหน้าไม่ใช่แตะหน้าเพราะว่าน้องบอกว่าคือหน้าสั่นเลยอ่ะก็ค่อนข้างแรงละค่ะ
เขาได้บอกกับผมแล้วแหละว่าความจริงเป็นยังไงตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าได้มีการ
ส่วนกรณีที่ม้า อรนภาอ้างว่าเคลียร์จบแล้วผมก็อยากจะบอกตรงนี้ถ้าเคลียร์จบแล้วน้องก็จะบล็อกเบอร์บล็อกไลน์ทำไมไม่อยากเจอ
จะไปกินปูกันแล้วเขาไม่ไปก็ได้มีการตบหน้า
บางทีคุยกับเพื่อนคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนก็แคปออกไป
หน้าอีกด้วยส่วนการแจ้งความก็แนะนำน้องไปว่า
ว่า
ให้ดำเนินคดีทั้งสองประเทศแหละทั้งไทยแล้วก็เกาหลีนะคะ
ผมบอกว่าแม่ม้าเป็นคนดีนะ แต่เพื่อนแคปออกไปอย่างนั้น
แต่ก็ตำหนิน้องไปเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจะกลับมาทุกคนตามหาตัวแล้วคนอยากจะรู้ความจริงจากปากของน้องเอ็มใช่ไหม
ถูกตบหรือถูกแตะครับ ก็ผมเป็นคนเดียวที่ผมรู้นะตอนนั้นว่า มันคืออะไร ใช่ก็
น้องเขาก็ไปพูดผ่านทางคลับเฮาส์อ่ะแต่การพูดทางคลับเฮาส์ตอนนั้นเขายังแซวกันไปเลยว่าเฮ้ยเราจะหอนกันไหมเพราะน้องก็เหมือนกับว่าใจอ่อนกับพี่ม้าแล้วก็พูดข้อความหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเข้าข้างพี่ม้าณตอนนั้นน่ะทนายตั้มเองก็บอกว่าก็ไปตำหนินะการพูดแบบนั้นน่ะที่ไปปกป้องคนที่ทำร้ายตัวเองอ่ะเพราะในด้านคดีความตัวเองไปปกป้องแบบนั้นน่ะมันจะสู้กันยังไงจากนั้นน่ะก็ไม่ได้คุยอะไรกับน้องอีกส่วนน้องอ่ะจะไปได้ดียังไงหรือว่าจะไปดีกันยังไงก็ปล่อยเข้าไปเขาไม่อยากจะยุ่งและไม่อยากจะเป็นเครื่องมือของใครแล้วเพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ในส่วนของเขาจบแล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่มุม
ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง